မင်္ဂလာပါပိုလန်ကွေးစာမျက်နှာမှာကျွန်တော်ပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရယ်အခုဒီကောင်ကျွန်တော်တင်ပြမယ့်တင်ခန်းစာကတော့ရာယင်းဝါဆွဲပြီးသွဲနဲ့ပြီးပေါင်းဆက်ခြင်းအခန်း၄တင်ခန်းစာ၃စာပိုဒ်၄နစ်မှာပါတော့စာကြောင်းတွေကိုကျွန်တော်ဖတ်ပြပေးမှာဖြစ်ပါရယ်အစဉ်သစ်ဖြစ်ပြီးဆိုရင်ကျွန်တော်နဲ့အတူတူလိုက်ကြည့်ကြဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါရယ်ပရာတာဤသူရိုင်ဆိုဘူး ตะกลุยลงสูมาตาผูกาลูตาพรืลวะทวาสือโจรีลูอาสวยอยู่ขาปาจ่าทโใจเพียวเพรเพยมาทาเคราะสาสะเชาลานาตาพรือยู อารารู้ผู้มูเน่ร่มปาทวาโฮมตาพรุง่งโสทียาดาอีอาซาคนนี้จนนรกต่เขาตูตูเปันโสจิเอาพระทาอีทือไรโสบือตากลุยลงสู่มาตาภู กาลูตาพรือละทวาสือจจรีลูอาชวยอยู่ขาปาจ่าทกเยเพียวเพร้ยเพร้ยมาทาเครสาสะเชาลานาตาพรือยู่อาราพรูผู้มูเน่ร่มปาทวาโฮม ตาพรุ่งเศรษฐียาดาอีဒီเน่ติงงั้นสาก็တော့ดีแล้วบาเป้ดีติงงั้นสาโกส่งที่จีชูอ้าไปได้ด้วยแหละจีซูอมยาจีติมไปได้